Yeah, yeah. Love you, love you, I love you. 세상 어느 누구보다 Love you, love you, I love you. 그대가 참 좋아. 매일매일 웃음이 나 너무나 행복해서 언제라도 나 그대와 함께라면 나는 좋아. Oh, oh, love you, love you, I love you. 세상 어느 누구보다 Love you, love you, I love you. 그대가 참 좋아. 내 사랑 I love you, love you, love you, I love you. 세상 어느 누구보다 Love you, love you, I love you. 그대가 참 좋아. 매일매일 웃음이 나 너무나 행복해서 언제라도 나 그대와 함께라면 나는 좋아. Oh, oh, love you, love you, I love you. 세상 어느 누구보다 Love you, love you, I love you. 그대가 참 좋아.
I love you ขอเฮหน่อย1 2 3 1 2 3 1 2 3ขอบคุณครับ
และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะปรบมือต้อนรับค่ะพระเอกและนางเอกของงานในค่ำคืนนี้นะคะ ขอเชิญคุณอรอุมาค่ะ เจ้าสาวแสนสวยค่ะ และเจ้าบ่าวสุดหล่อของเรานะคะ คุณพายุค่ะขึ้นบนเวทีด้วยค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ วันนี้เจ้าสาวของเราสวยมากเลยนะคะ
หรือต้องผ่านเวลาแสน
ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้คู่บ่าวสาวด้วยค่ะ ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ ดิฉันนะคะ ขออนุญาตนะคะ แนะนำตัวเจ้าสาวและเจ้าบ่าวสักเล็กน้อยนะคะสำหรับเจ้าสาวของเราค่ะ คุณอรอุมานาอุดมค่ะ หรือคุณฟ้าใสค่ะ เป็นบุตรคนที่ 3 ในจำนวนบุตรทั้งหมด 3 คนของคุณแม่สาครและคุณพ่อประดิษฐ์นาอุดมค่ะ เกิดวันที่ 1 มีนาคม 2535 ค่ะ เกิดที่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครค่ะ ปัจจุบันนะคะเป็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานอยู่ที่ศูนย์บริการสาธารณสุข 67 ทวีวัฒนาค่ะ ค่ะสำหรับเจ้าบ่าวของเรานะคะ คุณพายุจิการค่ะ เป็นบุตรคนที่ 2 ค่ะ ในจำนวนบุตรทั้งหมด 3 คน ของคุณแม่แดงต้อย และคุณพ่อมนจิการค่ะ เกิดวันที่ 25 สิงหาคม 2529 ค่ะ เกิดที่อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี ปัจจุบันนะคะทำงานอยู่ที่บริษัททเวลวิกตอรี่เอ็กเซนนะคะ ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ในลำดับถัดไปนะคะดิฉันนะคะ ขอเชิญบุคคลที่มีความสำคัญนะคะ เช่นเดียวกันในค่ำคืนนี้ ขอเชิญคุณพ่อและคุณแม่นะคะ รวมถึงญาติผู้ใหญ่ของคู่บ่าวสาว ขึ้นบนเวทีค่ะ เพื่อเป็นเกียรติให้กับคู่บ่าวสาวของเราในค่ำคืนนี้นะคะ ขอเชิญคุณแม่สาครค่ะ และคุณพ่อประดิษฐ์นานอุดมค่ะ คุณพ่อคุณแม่ของเจ้าสาวนะคะ และคุณแสงเดือนศรีศักดา คุณน้ำพึ่งจิการค่ะญาติผู้ใหญ่ของทางฝ่ายเจ้าบ่าวนะคะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ค่ะและในลำดับถัดไปนะคะ ค่ะลำดับถัดไปนะคะ ดิฉันใคร่ขอเรียนเชิญค่ะ ท่านประธานในพิธีนะคะ คุณฉันทนาจันชิดฟ้าค่ะ หัวหน้ากลุ่มงานการพยาบาลและการบริหารทั่วไป ศูนย์บริการสาธารณสุข 54 ทับเอี่ยม ให้เกียรติขึ้นคล้องพวงมาลัยและกล่าวคำอวยพรให้กับคู่บ่าวสาว ขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพค่ะ ค่ะเชิญท่านประธานนะคะของพวงมาลัยให้กับคู่บ่าวสาวค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ ค่ะลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญท่านประธานค่ะกล่าวอวยพรค่ะให้กับคู่บ่าวสาวค่ะ
นะคะ ก็ขอสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะในนามของ เคยเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะคะผู้ร่วมงานแล้วก็เคยทำงานด้วยกันที่ศูนย์67ทวีวัฒนาเนื่องจากพอดีย้ายที่ทำงานไปไม่ถึงเดือนนะคะดีน้องเขาก็มาเชิญแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มากล่าวคำอวยพรในวันนี้นะคะเนื่องจากว่าน้องฟ้าที่ทำงานอยู่ด้วยเนี่ยเป็นคนที่น่ารักนะคะโดยอุปนิสัยใจคอเนี่ยจะเห็นว่าเขาเป็นคนดีคนน่ารักแล้วก็อย่างที่บอกเลยนะคะว่า รักสัตว์เลี้ยงนะคะเขาก็จะมีความเมตตากรุณานะคะก็ต้องบอกเลยว่า เป็นคนดีเหมาะสมที่ได้รับการเลือกที่จะเป็นคนคู่ครองชีวิตของน้องนะคะแล้วก็ ในปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าการที่เราจะบอกว่าช้างเท้าหน้าเท้าหลังมันเป็นเรื่องของโบราณตอนนี้ขอให้จูงกันไปเดินเคียงข้างกันไปไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ขอให้อยู่นะคะอยู่ร่วมกันแล้วก็จดจำวันนี้แล้วก็ที่ผ่านมาทุกครั้งที่มีปัญหาอยากให้จดจำแล้วก็ให้อภัยกันตลอดไปนะคะแล้วก็ยึดมั่นอยู่เสมอว่ารักเดียวใจเดียวนะคะอันนี้ต้องฝากไว้เลยแล้วเป็นคติเตือนใจของทุกคนนะคะว่าเราเป็นคู่ครองกันแล้วนะคะเป็นเพื่อนคู่คิดนะคะขอให้อยู่กันอย่างมีความสุขแล้วก็มีลูกเท่าที่เราวางแผนไว้นะคะไม่ต้องมากแต่ก็ว่าอย่าน้อยเกินนะคะจะได้ไม่เหงาของคุณแม่มีตั้ง3เพราะฉะนั้นเราก็อย่าแพ้คุณแม่นะคะแล้วก็เห็นทั้งสองฝ่ายจะมีอย่างละ3ใช่ไหมคะมี3ทางนี้ก็3นะคะน้องฟ้าจะมีสักกี่คนคะ วางแผนหรือยังยังนะคะกำลังจะสนุกอยู่ก็ถ้าเกิดพร้อมนะคะอย่าลืมนะคะจดจำวันนี้แล้วก็ตัดสินใจวางแผนไว้ก่อนอย่าขอทีหลังนะคะต้องบอกก่อนว่าถ้าขอทีหลังเนี่ยไม่ได้แล้วเราต้องตกลงกันก่อนว่าชีวิตคู่จะเป็นอย่างไรจะดำเนินไปอย่างไรแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ลูกหรือว่าเรื่องของการเงินนะคะเรื่องของการที่จะให้เขาทำอะไรให้เราเราจะทำอะไรให้เขาตกลงกันเลยนะคะอันนี้บอกเป็นเคล็ดลับนะคะไม่งั้ มาขอทีหลังนะย่านะคะอันนี้ก็ขอให้มีความสุขนะคะตลอดไปนะคะก่อน ก็ขอให้ทุกคนร่วมแสดงยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ นะคะนี้ก็ขอ แขกทุกท่านเชิญลุกขึ้นค่ะนะคะเราจะมาร่วมกันแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ ใช่ โย ใช่ โย ใช่โย ก็ขอขอบคุณมากนะคะสวัสดี
ค่ะต้องขอขอบคุณท่านประธานในพิธีด้วยนะคะคุณฉันทนาจันชิดฟ้าค่ะหัวหน้ากลุ่มงานการพยาบาลค่ะและการบริหารทั่วไปศูนย์บริการสาธารณสุข 54 พระเกี่ยวค่ะที่ให้เกียรติขึ้นคล้องพวงมาลัยและกล่าวคำอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวในค่ำคืนนี้นะคะ ลำดับถัดไปนะคะเดี๋ยวกราบขอบพระคุณนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็ญาติผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายนะคะทั้งของเจ้าบ่าวและเจ้าสาวนะคะหลังจากนี้นะคะขอเชิญลงด้านล่างเพื่อพักผ่อนตามอัธยาศัยค่ะขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเชิญคู่บ่าวสาวขึ้นมาด้านหน้านิดนึงนะคะ ค่ะลำดับถัดไปนะคะเรามาทำความรู้จักนะคะพูดคุยกับคู่บ่าวสาวกันสักนิดหนึ่งนะคะก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงพิธีการลำดับถัดไปนะคะ อันนี้นะคะเป็นคำถามนะคะจากทางบ้านนะคะได้ฝากมา จากการ สัมภาษณ์นะคะทั้งคู่นะคะทั้งเจ้าสาวและเจ้าบ่าวว่าจำได้ไหมคะว่าไปรู้จักกันครั้งแรกเนี่ยที่ไหนและได้เจอกันครั้งแรกเนี่ยความรู้สึกแรกครั้งแรกที่ได้เจอกันเนี่ยมีความรู้สึกอย่างไรกับกันบ้างคะ เริ่มที่ใครก่อนดีคะ เจ้าบ่าวก่อนแล้วกันค่ะ
ครั้งแรกที่เจอกันก็ เปิดไปเห็นอยู่ใน Facebook ความรู้สึกที่เห็นไม่ชอบ แล้วก็ ส่วนที่เจอกันแล้วความรู้สึกไงก็ ต้องจีบให้ได้คนนี้คือยังไงก็ตามจีบให้ได้
ขอเสียงปรบมือให้เจ้าบ่าวด้วยนะคะ เจ้าสาวล่ะคะยังจำความรู้สึกนั้นได้หรือเปล่า
ค่ะ ตอนแรกนะคะ จากที่พี่เขาแอดมาคุยก็ เราก็เฉยๆนะคะ ไม่ได้คิดอะไรค่ะ เพราะว่ แล้วก็มีคนคุยหลายคนค่ะ แต่ทีนี้ พี่เขาก็คือ ชนะคู่แข่งคนอื่นๆเขาถอยไปเหลือพี่เขาคนเดียวที่พิชิตใจได้อะค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคำตอบของเจ้าสาวเลยนะคะ ค่ะคำถามถัดไปนะคะช่วยบอกความประทับใจนะคะว่า ประทับใจอะไรซึ่งกันและกันที่ทำให้เราตัดสินใจที่จะมีวันนี้อะค่ะ
ก็ประทับใจในตัวพี่เขานะคะ คือเป็นคนที่ เอาใจเราเก่งนะคะ เวลาเรางอแงหรืออะไรเงี้ย พี่เขาก็ คอยที่จะ นิ่งฟังเรามากกว่าไม่เถียงไม่อะไรเรานะคะ ให้เกียรติเราเสมอค่ะ
ค่ะแล้วเจ้าบ่าวล่ะคะประทับใจอะไรในตัวเจ้าสาวบ้างคะ
ก็น้องเขาเป็นคนที่ทำอะไรทำจริง คอยเตือนสติตลอดเวลาทำอะไรผิดพลาดไปก็ จะคอยบอกคอยเตือนตลอด
ค่ะคำถามก็พอหอมปากหอมคอนะคะสุดท้ายนะคะทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวค่ะมีอะไรไหมคะที่ยังไม่เคยพูดหรือบอกให้อีกฝ่ายได้ฟังแล้วก็อยากจะบอกในวันนี้นะคะสักเล็กน้อยนะคะจากใจค่ะเพื่อเป็นคำมั่นสัญญานะคะให้กับทั้งเจ้าสาวและเจ้าบ่าวนะคะที่มีต่อกันนะคะต่อหน้าแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะที่ได้มาร่วมเป็นสักขีพยานในค่ำคืนนี้ค่ะเชิญค่ะ
ก็อยากจะบอกน้องว่าดีใจ ผมพูดไม่ออกเลย ตะกี้มันนึกถึง ก็
ใจเย็นๆนะคะใจ
ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันตลอด ไม่ว่าจะทำตัวไม่ดีเละเทะมากอะไรมากก็คอยเตือนและอยู่ด้วยกันตลอด อาจจะ ไม่ได้ เป็นสเปคอย่างที่ต้องการมาก แต่ก็ ดีใจ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าบ่าวของเราด้วยนะคะเจ้าสาวล่ะคะมีอะไรมีความในใจไหมคะที่อยากจะบอกให้เจ้าบ่าวได้ฟังในคืนนี้ค่ะ
ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณนะคะที่ดูแล และเป็นแบบนี้เสมอต้นเสมอปลายไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้เจ้าสาวด้วยนะคะ ค่ะลำดับต่อไปค่ะขอเชิญคู่บ่าวสาวนะคะกล่าวคำขอบคุณค่ะท่านประธานในพิธีคุณพ่อคุณแม่ญาติผู้ใหญ่นะคะและแขกผู้มีเกียรติที่ได้มาร่วมงานในค่ำคืนนี้ด้วยค่ะขอเชิญค่ะ
ก็ขอขอบคุณ คุณพ่อคุณแม่ทางฝ่ายเจ้าสาวนะครับแล้วก็ พี่สาว แล้วก็น้าแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานวันนี้ ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ
เจ้าสาวจะมีไหม เจ้าสาวไม่นะคะก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปพิธีการลำดับถัดไปนะคะเดี๋ยวขอเก็บภาพความประทับใจนะคะของคู่บ่าวสาวในค่ำคืนนี้ เจ้าบ่าวช่วยหอมแก้มเจ้าสาวให้ดูหน่อยได้ไหมคะ ให้ช่างภาพได้เก็บภาพประทับใจหน่อยนะคะ พร้อมนะคะ1 2 3ค่ะ รู้สึกว่าข้างล่างจะยังไม่เป็นที่พอใจนะคะขออีกรอบได้ไหมคะ นะคะ1 2โอเค เจ้าสาวคะสักนิดหนึ่งไหมคะ เจ้าสาวนะคะหอมแก้มเจ้าบ่าวเป็นภาพประทับใจหน่อยค่ะ พร้อมนะคะ1 2ขออีกที่หนึ่งนะคะข้างล่างยังรู้สึกไม่ โอเคค่ะ เป็นภาพประทับใจนะคะ ค่ะเสร็จสิ้นไปแล้วนะคะสำหรับพิธีการในค่ำคืนนี้นะคะแต่นะคะเรานะคะยังไม่ให้เจ้าสาวและเจ้าบ่าวได้ลงจากเวทีนะคะเพราะเรานะคะมีโชว์พิเศษค่ะจากเพื่อนเจ้าสาวนะคะขอเชิญบนเวทีด้วยค่ะ ขอเชิญด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือหน่อยนะคะ เป็นเซอร์ไพรส์เล็กๆจากเจ้าสาวของเรานะคะ ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับโชว์พิเศษนะคะแต่สาวๆนะคะอย่าเพิ่งไปไหนไกลนะคะช่วงต่อไปค่ะเชื่อว่าหลายๆคนนะคะกำลังลอยคอรอคอยเลยนะคะสาวๆหนุ่มๆโสดหลายๆคนนะคะ ใครที่รอคอยช่วงนี้ อยู่นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ ขอเชิญด้านหน้าเวทีนะคะ เพื่อมารอเป็นผู้โชคดีนะคะ รับดอกไม้จากเจ้าสาวค่ะ ขอเชิญด้านหน้าเลยค่ะ
เดินเข้ามาเลย ข้างหลังนะครับนะเข้ามาเลยนะครับด้านหลังนะครับนะเข้ามาได้เลยนะครับนะ พร้อมไหมยัง เอาเต็มตัว นับหนึ่งโอ้โหมีการสกัดดาวรุ่งเลย สอง เจ้าสาวเตรียมตัวสิครับ เอาอย่างนะเอาเตรียมตัวนับหนึ่งสอง สาม เจ้าสาวเล่นเองนะเนี่ย เอาเตรียมตัว นับหนึ่ง นับสอง พิธีกรอยู่ตรงไหนครับพิธีกรยืนข้างหน้านี่พิธีกรยืนข้างหน้านี่ เอาใหม่เอาใหม่ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม มาเป็นพิธีกรเหมือนเดิมครับมา
ดีในค่ำคืนนี้ที่ได้รับดอกไม้จากเจ้าสาวไปค่ะ
ก็ ขอให้ เป็น ก็ขอให้เป็นผู้โชคดีคนต่อไปนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้น้องแป้งด้วยค่ะ
อาหารเลี้ยงพระตอนเช้านะ อุปกรณ์ถ้วยสินสอดแค่นั้นพอนะนอกนั้นไม่ต้องเตรียมได้นะครับนะตั้งแต่10โต๊ะเป็นต้นไปเราไปนะ10โต๊ะเราไปนะครับ10โต๊ะเราค่อยไปนะเดี๋ยวว่ารสชาติเหมือนกันหมด นะครับเพราะฉะนั้น ก็ลองติดต่อดูนะครับนะบางท่านอาจจะว่ากับข้าวอร่อยนะบางคนก็ไม่เกี่ยงนะครับนะแต่ว่าบังเอิญ น้ำยาเป่าลูกโป่งมันแพงนิดหน่อยนะไม่เป็นไรเนาะ
ท่านประธานครับขอเฮครับท่านหนึ่งสองสาม
นิดเดียวนิดเดียว
เฮ ขอบคุณครับ
อ่ะ
ขอเฮหน่อยหนึ่งสองสามเฮ เอ้า
ขอบคุณแขกที่มาร่วมงานแล้วก็เพื่อนๆที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ได้ครับ